จัด tier list การเล่นเกมเก่ง 2025 เป็นไง ไปดู มาอยู่กับ tier S คนแรกเลยครับ เป็นใครไม่ได้นะครับ นั่นคือตัวผมเองนะครับ เป็นช่วง prime น่าจะเป็นช่วงเวลาของ 2023 ถึง 2011 นะครับ เป็นช่วง prime ของเขา ไม่ว่าจะเป็นการยิง การบุก เน้นทำเกมรุกเขาทำได้ค่อนข้างดี และอีกอย่างหนึ่งเขาหน้าตาค่อนข้างที่จะหล่อ ผมให้ tier S คนแรกของเราเป็นเปิดด้วย tier S ไปเลย อันดับที่ 2 ก็เป็นใครไม่ได้เลยนะครับ นอกจากฮัมมี่เอสเพื่อนรักของผมเองนะครับผม คือการที่เขาเล่นตัวเปิด site เนี่ย อย่างเช่นเกม Valorant นะครับผมเขาจะเล่นเป็น Last นะครับ ถ้าเขาไม่งก ulti นี่เลยครับ เขาจะอยู่ tier S ทันที แต่บังเอิญนะครับ แม่งเป็นคนที่งกแบบไม่เข้าเรื่อง
สวัสดีครับ
แม่งชอบงกอะไรที่แบบไม่ควรอ่ะ แม่ง ulti ของแม่งต้องเก็บถึง 3 คนขึ้นไปนะครับ แม่งถึงจะกดนะครับ แม่งก็เลยนี่ มึงลงมานี่เลย tier list มึง มึงลงมา D เลย D dog สุนัขเลย ไอ้หำอันดับ3เป็นใครไม่ได้เลยนะครับ นอกจากอาซานฉายาซานบ้านเหลี่ยม เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแม่ง <laughs> แม่นที่แม่นเป็นต้นๆของในกลุ่ม เขาค่อนข้างที่จะเฉียบคมในเวลาที่ตัดสินใจ เวลาตัดสินใจที่เฉียบขาดนะ คนนี้เขาค่อนข้างที่จะเก่งพื้นที่แคบ ตั้งแต่เขาตัดแว่นออฟตัดมาเนี่ย โอ้โห ยิงเป็นตุย ยิงเป็นตุย ผมให้ tier list เขา S เหมือนกันครับผม อันดับ 4 นะครับผมเป็นใครไม่ได้เลยนะครับ นอกจากน้องชายคนนี้นะครับซีซานเช
กูซีซานเชส
ส ซีซานเชสชอบกินมายองเนสนะฮะ
กูซีซานเชสโย
คือคุณสมบัติของเขานี่ไม่ต้องพูดมากนะครับ ผมให้ความเท่ของเขาอย่างเดียวเลย
Sean on the beat.
นี่นะครับ tier ที่เขาควรอยู่ tier S เหมือนกันครับผม คนที่ 5 ต้องเป็นคนนี้เท่านั้นนะฮะ โอบาลอนวิกตอเรียที่3 Mark 4เฮียอะไรของแม่งก็ไม่รู้นะฮะ นี่เลยครับ เพื่อนผมคนนี้มีความเฉลียวฉลาด เป็นแม่นมั่น มีการยิง reflex ที่ไวกว่าคนที่อายุไล่ๆกันนะฮะ นี่เลย tier list ที่เขาควรอยู่ คือ S แต่เดี๋ยวก่อนฮะ ผมขอลดเขาเหลือ C ครับ เพราะว่าคอมแม่งแรงครับ แต่แม่งเสือกใช้ Wi-Fi ครับ แล้วแม่งก็ ping พอ ping ปุ๊บแม่งก็ยิงไม่ได้ครับ แม่งก็นี่ครับ อยู่ C ครับ อยู่ที่ที่ของมึงครับ